สวัสดีค่ะ ร้านชลิตาการค้านะคะ วันนี้จะมานำเสนอแหเย็บมือด้ายเบอร์หก สี่เซนสิบศอกนะคะ ตัวนี้แหเย็บมือด้ายเบอร์หกแหชาวบ้านเย็บ เย็บทิ้งช่วงตาเว้นตานะคะ ขนาดตาสี่เซนด้ายเบอร์หก ผืนนี้ความยาวสิบศอกนะคะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทาง ตัวนี้ทางร้านก็จะมีตั้งแต่เจ็ดศอก แปดศอก เก้าศอก สิบศอก สิบเอ็ดศอก อันนี้ตาช่วง นี่ค่ะ สี่เซน ตัวนี้แหชาวบ้านเย็บนะคะ เย็บทั้งผืนนะ สิบศอก จะเอาตาช่วงให้ดูไม่แน่ใจแสงเข้า ตัวนี้จะมีตาช่วงค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ตาช่วง เย็บทิ้งช่วงตาเว้นตา หนึ่งช่วง สองช่วง เนี่ยค่ะ แหเย็บมือ ทิ้งช่วงตาเว้นตาจะเป็นแหที่บานดีนะคะ คนเคยใช้จะรู้ แหชาวบ้านเย็บ ร้านชลิตาการค้านะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เก้า เก้า หก สาม Facebook Fanpage ไอ ดี Line ตามนี้เลยนะคะ หรือถ้าง่ายๆ ทุกวิดีโอของทางร้านเราจะมีลิงก์ไว้ให้ลูกค้ากดเพื่อความสะดวกนะคะ กดลิงก์เข้ามาได้เลย นี่ค่ะ สี่เซนสวยมากผืนนี้ สี่เซนสิบศอก ความยาวสิบศอกเต็ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม นี่ค่ะ นี่ตั้งแต่จอมยันเผาเลยนะคะ สิบศอก เดี๋ยวให้ดูเผาค่ะ เนื้อเต็มมือเลย ชาวบ้านเย็บก็จะอย่างนี้ นี่ค่ะ เผาลึก ตัวนี้ยังอยู่อีกสามผืนนะคะ เย็บมือ ตัวนี้แหยาวจะไม่ค่อยมีคนเย็บ ใครสนใจก็ทักเข้ามานะ เหลืออยู่สามผืนค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สี่เซนสิบศอก เก็บเงินปลายทางราคานี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ